ฉี่บ่อย ฉี่ไม่พุ่ง ฉี่ขัด หลายๆ อย่างตามมาเป็นก้อนเลยนะต่อมลูกหมากเป็นก้อนเลยนะปวดมาก แต่ก่อนเนี่ยวิ่งวิ่งออกกำลังกายได้ แต่พออาการเริ่มหนักขึ้น วิ่งไม่ได้เลย มีอาการปวดมาก ปวดเอว บางทีปวดเอว ปวดถึงท้องน้อย บางทีปวดต่อมลูกหมากมาก ผมก็เริ่มกินเลย เริ่มเปิดกินตั้งแต่ซองแรก กินไปเรื่อยๆ วันละซองสองซองเนี่ย อาการที่เราเป็นต่อมลูกหมากโตนะรู้สึกได้เลยว่าเบาขึ้น เบาขึ้นเบาขึ้นแล้วในส่วนที่ปวดร้าวตามสะโพก หรือบางทีปวดตามท้องน้อย หรือบางทีฉี่บ่อย ฉี่บ่อยมาก กลางคืนที่ฉี่วันละ7-8รอบก็ลดลง ลดลงแล้วฉี่พุ่ง ฉี่ก็แต่ก่อนนี่ขุ่นเลยนะขุ่นแล้วก็บางทีนี่เหลืองมากเลย แต่ตอนนี้ใสแจ๋วแล้วก็ฉี่พุ่งดีมากเลย ค่อยๆยุบลงยุบลงอาการดีขึ้นตามลำดับ จากสุขภาพที่เมื่อยล้าไปทำงานก็เมื่อยเพลีย กลับมากระปรี้กระเปร่ากระฉับกระเฉงมีพละกำลังขึ้นมา มีสุขภาพแข็งแรงทำกิจกรรม ไม่ว่าจะเป็นกลางวันกลางคืนได้ดีมาก ฟินมากกับชีวิตทุกวันนี้